สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาปลูก เม็ดไม้ให้กับแผ่นดินกันครับ แบบอิงธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมใช้ธรรมชาตินะครับในการ ปลูกป่านะครับ ซึ่งจะทำให้เรา ง่ายครับสะดวกประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ และก็ไม่ต้องดูแลมากนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาปลูกต้นจบกนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ ต้นจบกเนี่ยเป็นต้นไม้พื้นถิ่นนะครับ ของหมู่บ้านเราครับ แถวจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือต้นแม่ครับ มีอยู่สองต้นนะครับ ซึ่งผมอนุรักษ์เอาไว้นะครับ โดยธรรมชาติครับเม็ดแม่จะผลิตลูกมาเยอะมากนะครับ เพื่อนๆก็จะเอา เม็ดนี้นะครับ ไปตอกกินนะครับ เพราะว่ามันจะมีเปลือกนะครับ หุ้มมันอยู่ นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาตอกออกข้างในก็จะเป็นเหมือนเป็นแป้งนะครับ ที่สามารถกินได้นะครับ เอาไปอบก็จะหอมมากนะครับ ต้นจบกนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ สามารถเอาไปทำกระดานก็ได้ครับ เผาฟืนก็ดีนะครับ ทุกส่วนของต้นจบกนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ด้วยกันครับ จากการ ทำเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมประสบผลสำเร็จนะครับ การปลูกป่าโดยอิงธรรมชาตินะครับ โดยปกติแล้วเม็ดไม้ที่ลงลงมาจาก แม่ต้นแม่นะครับ มันก็จะงอกเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งเป็นวัฏจักรของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเพาะไม่ต้องอะไรกันนะครับ แต่ทุกวันนี้เพื่อนๆก็เห็นอยู่นะครับว่า การที่เม็ดไม้จะงอกออกมาได้ มันต้อง ใช้ความชื้นหลายอย่างนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติความหมักหมมของใบไม้อย่างนี้ครับ ซึ่งที่ตรงนี้นะครับ ผมอนุรักษ์เอาไว้ ผมจะไม่ไถไม่ไกลอะไรนะครับ ให้ใบไม้ตกมาเรื่อยๆ พอเม็ดไม้ลงตกลงมานะครับ มันก็จะโดนพวกบงใบบงใบไม้กลบนะครับ แล้ววันหนึ่งก็ธรรมชาติก็รดน้ำมนต์มาก็จะทำให้เม็ดไม้งอกออกมาอย่างนี้ครับ เพราะว่าเม็ดไม้มันโดนความชื้นแล้วมันจะงอกออกมา เหมือนการปล่อยมันไว้นะครับ ให้มันรกร้าง มันก็จะงอกออกมาครับ มันจะงอกออกมาเอง เราก็ ผมก็จะเอาเสียมครับมาขุดเอาไว้นะครับ ขุด ขุดลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงรากออกมา อย่างนี้ครับ มันเป็นตุ้มนิดหนึ่งก็ได้ครับนี่ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะปลูกประมาณสักร้อยต้นนะครับ ผมปลูกมาสามวันแล้วครับ วิธีการปลูกของผมก็ไม่รดน้ำนะครับ อาศัยว่าช่วงไหนที่ว่าฝนตกชุ่มๆนะครับ เราจะใช้จอบหรือเสียมก็ได้ครับ ขุดประมาณหนึ่งจอบหรือสองจอบนะครับ แล้วปุ๋ยที่ใช้ก็นี่ครับพี่เพื่อนๆ เป็นใบไม้นะครับ ใบไม้จากต้นแม่หรือว่าใบไม้อะไรก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ไป ไปใส่ใต้ต้นนะครับ ไปใส่ใต้ต้นที่เราปลูกนะครับ ขุดประมาณสองจอบ แล้วก็ใส่ใต้ต้น ที่เราปลูกนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้นะครับเพื่อนๆ ผมจะขุดแค่นี้นะครับ ขุด ขุดแค่ประมาณสองเสียมนะครับ หรือสองจอบก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็เราก็เอาใบไม้ที่เราเตรียมไว้หรือว่าเราเก็บใต้ต้นไม้นะครับ ที่ว่ามันมีความชื้นนะครับ ที่ฝนตกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ กลบไปใต้โคนนะครับ แล้วเราก็เอาต้นที่เรา ถอนออกมานะครับ กลบเข้าไป เนี่ยครับ แล้วเราก็ เอาดินข้างๆครับใส่อีกทีหนึ่ง แล้วเอาใบไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็กลบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การปลูก ซึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะปลูกได้ประมาณเกือบหกสิบเจ็ดสิบต้นเลยนะครับ เพราะเราคิดว่าถ้าเราลงเม็ดไม้ให้กับแผ่นดินได้เยอะเท่าไหร่ โลกเราก็จะร่มเย็นนะครับ แล้วเราก็ จะสบายไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เราทำเราก็ ไม่ต้องทำอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆ แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงไหน เราต้องเลือกด้วยนะครับว่าฝนตกช่วงไหนชุ่มครับ ที่บ้านผมเนี่ยผมดูสภาพอากาศ ช่วงนี้จะถูกตกประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยเราก็ปลูกได้เลยครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องรดน้ำรดอะไรสักอย่างนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเติบโตนะครับ คือว่าอัตราการตายจะน้อยมากนะครับ เราปลูกร้อยต้นเนี่ยมันจะตายอาจประมาณสักสิบถึงสิบห้าต้นนะครับ เพราะว่าดินตรงนั้นมันเป็นดินแบบเลวจริงๆครับ ดินก้นบ่อก้นอะไรเนี่ยครับ แต่ใบไม้เนี่ยมันสามารถ ต่อไปมันก็จะคลุมดินนะครับ แล้วก็ความชื้นก็เก็บอยู่ในนี้นะครับ ทำให้พวกรากไม้ของเม็ดป่าเนี่ยครับ มันเป็นรากไม้ที่แข็งแรง แล้วก็เป็นต้นไม้พื้นถิ่นด้วยครับ มันเจริญเติบโตโดยอาศัยแค่ใบไม้แค่นี้นะครับ ให้มันโตให้มันแข็งตัว คือแข็งแรงครับ เหมือนกับเด็กน้อยครับตอนนี้ ถ้ามันโดนปุ๋ยโดนอะไรอีกนิดนึงครับ มันก็จะ เติบโต รากแข็งแรง ต่อไปเราก็ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตัดยงตัดหญ้าแทบจะไม่ต้องตัดนะครับ ให้มันคลุมไว้อย่างนั้นแหละครับ เขาจะแทงยอดออกมาทะลุต้นหญ้านะครับ แล้วก็เติบโตต่อไป เนี่ยครับ เป็นวิธีที่ว่าง่ายที่สุดแล้วครับสำหรับการปลูกต้นไม้ ที่ผมเลือกใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้เราทำงานง่ายสะดวกนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเอาต้นไม้แถวบ้านนี่แหละครับ อย่างต้นจบกนะครับ ต้นมะค่าแต้นะครับ ต้นประดู่ ต้นยางยางกราดนะครับ ยางนายางนานี่ต้องดูแลหน่อยครับยางกราดก็ทนเหมือนกันครับ แล้วก็มีต้นพะยูงก็ทนแล้งดีเหมือนกันครับ แล้วก็เลือกสถานที่ด้วยครับ ตรงไหนที่เป็นลุ่มๆน้ำชอบท่วมขัง เราก็ปลูกพวกยางนาพวกตะเคียนอะไรเนี่ยครับ ตรงไหนที่สูงๆที่สูงๆเราก็ปลูกพวกต้น พะยูงนะครับ ต้นสักก็ได้นะครับ ต้นสักเนี่ยก็ดีแต่ว่าต้นสักต้องดูแลหน่อยนะครับ แต่ว่าง่ายที่สุดต้นไม้พื้นถิ่นของเรานี่แหละครับ เนี่ยวันนี้ผมก็ปลูกประมาณร้อยต้นนะครับ ผมปลูกวันละร้อยต้นร้อยต้นนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ช่วงเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเราก็จะมาปลูกพวกนี้แหละครับ มันก็ทำให้ พื้นที่เราเป็นโอโซนนะครับ ร่มรื่นไปอีกจุดหนึ่ง ในหลาย ๆ จุดที่ว่าเป็นแต่ทุ่งนานะครับ เนี่ยก็พาเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ